แอน ทองประสมตอบชัด ปมใส่ซองงานแต่งหมากคิม หนึ่ง ล้าน ลั่นโดนแบล็กเมลค่ะ เรียกได้ว่ากลายเป็นกระแสที่ทำเอาแฟนๆฮือฮากันใหญ่สำหรับแอน ทองประสมที่เผยว่าจะใส่ซองงานแต่งหมากคิม หนึ่ง ล้าน จนทำเกิดประเด็นทำให้ชาวเน็ตอยากทราบว่าเจ้าตัวได้ใส่ซองเป็นจำนวนเงิน หนึ่ง ล้าน หรือแค่พูดหยอกล้อกัน ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้แล้วล่ะค่ะ ซึ่งหลายคนอาจอยากทราบว่าสาวแอนได้ใส่ซองให้หมากคิม หนึ่ง ล้านจริงไหม เจ้าตัวตอบชัดว่า คิมแกล้งพี่ตอนนั้นออกกำลังกายกันเสร็จแล้วนางก็บ่นว่า ช่วงนี้ต้องลดความอ้วน ใส่ชุดเจ้าสาวจะได้พอดี แอนก็เลยบอกว่าไม่ต้องไปเครียดกินเยอะๆ เดี๋ยวใส่ซองให้ล้านหนึ่งเพื่อแกล้งให้กำลังใจนาง ก็บอกว่าพูดใหม่เดี๋ยวนี้ แล้วก็หยิบกล้องให้แอนพูดใหม่ แล้วก็ไปลงแชร์ลง ไอ จี ใครจะให้ นางก็คิดว่าว่าพี่ super rich จริงๆค่ะ เมื่อถามว่าใส่ซองไปเยอะไหมสาวแอนก็ตอบว่าให้เป็นของขวัญเท่าที่แรงจะ support ไว้ เพราะว่าเราก็เป็นคนฐานะธรรมดาท่านหนึ่ง ก็ให้ตามฐานะธรรมดาของเรา ไม่คิดว่าจะมีการพูดถึงขนาดนั้น ลงสตอรี่และนางก็เลอะเทอะมากวันนั้น หน้าพี่เยิน ออกกำลังกายเสร็จถ้ารู้ว่าไวรัลจะขนาดนั้นพี่คงเตรียมตัวดีกว่านี้ค่ะ พี่ว่าคิมแบล็กเมลพี่นะ เพิ่งมาคิดได้ ดิสเครดิตพี่ เพราะว่าพี่ไม่ให้อยู่แล้วนั่นเองค่ะ